สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแจกสูตรนมเย็นนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เตรียมเอาไว้จะมีน้ำเปล่า 2 ลิตร ผงครีมเทียม น้ำตาลทราย นมข้นหวานและน้ำแดงค่ะ น้ำตาลทรายขาว 150 กรัมค่ะ ผงครีมเทียม 100 กรัมค่ะ น้ำแดง 200 มิลลิลิตรค่ะ นมข้นหวาน 200 มิลลิลิตรค่ะ ตวงเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะไปทำกันเลยค่ะ นำน้ำที่เตรียมไว้มาต้มให้เดือดค่ะ พอต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำแดงที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ และตามด้วยผงครีมเทียมที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ส่วนผสมให้เข้ากันและหาอะไรมาคนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ
หลังจากที่คนจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว ให้หาหม้อและใส่น้ำเอาไว้เพื่อที่จะได้แช่ให้เย็น หลังจากที่แช่ให้เย็น แล้วก็นำใส่เหยือกเพื่อที่จะพร้อมขายได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็พร้อมที่จะขายได้เลยค่ะ นี่คือเงินที่จะได้จากการขายน้ำนะคะ เงินจากการขายน้ำทั้งหมดคือ 135 บาทค่ะ